Amazing Tarot Amazing Tarot ว้าว Amazing Tarot
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะชาวธาตุไฟนะ เข้าสู่พลังงาน random นะ วันนี้เราจะมากันในหัวข้อที่ว่า โปรดคุ้มครองรักให้เขากลับคืนมาหาฉัน พลังงานนี้นะคะ มันอาจจะเป็นพลังงานที่ เหมือนเหมือนเราอ้อนวอนนะคะ ขอให้โชคชะตานำพาให้เขากลับคืนมา ขอให้บุญกุศลของเราช่วยนำพาให้เขากลับคืนมาหรือคิดได้หรือคิดดีหรือคิดคิดถึงเราแล้วกลับมา ใดๆก็ตาม หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าไพ่จะสื่อสารออกมาอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าโปรดคุ้มครองรักให้เขากลับมาจะคุ้มครองได้หรือเปล่าหรือว่าถึงเกณฑ์สิ้นสุดกันไปแล้วนะคะ ฟังแบบสบายๆก็แล้วกันนะคะยินดีต้อนรับชาวธาตุไฟชาวธาตุไฟประกอบไปด้วยคนที่อยู่ในเกณฑ์ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูลัคนาเมษลัคนาสิงห์ลัคนาธนูฟังแรนดอมนี้ไปพร้อมๆกันปล่อยใจกว้างๆสบายๆนะคะขอหยิบในตำแหน่งของพลังงานขอความเป็นไปได้ของของโชคชะตาก่อนแล้วกันนะคะว่าพลังงานของความเป็นไปได้มีหรือเปล่านะขอด้วยกันสามใบเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดเผยพลังงานราศีและนักษัตรเขาเพิ่มเลยเราใช้ไพ่แม่มดนะคะเป็นไพ่ในตำแหน่งของการสอบถามโชคชะตานะว่ามีความเป็นไปได้หรือเปล่านะเดี๋ยวขอเปิดในตำแหน่งของ ขยายดวงแถวสองนิดนึงนะคะแต่ว่าเรายังไม่ได้เปิดไพ่ขึ้นมานะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อโลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ยินดีต้อนรับเข้าสู่พลังงานกับหัวข้อโปรดคุ้มครองรักให้เขากลับคืนมาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชะตาเกณฑ์ความรักของคุณสิ้นสุดด้วยหรือเปล่าเราไปเปิดไพ่ในตำแหน่งของโชคชะตาค่ะ วงล้อแห่งโชคชะตาปรากฏแล้วนะคะ โอ้ อืม ต้องพูดแบบนี้ค่ะโชคชะตาบอกว่าคุณทั้งคู่อยู่ในเกณฑ์ที่ถึงแม้ว่าจะกลับมาพูดคุยกันนะคะมันก็จะเป็นพลังงานของการ เขาเรียกว่าต่างคนต่างยังมีนิสัยคือมันกลายเป็นคนที่ไม่ยอมกันไปเรียบร้อยแล้ว นะคะ ดังนั้นคู่นี้ในอนาคตมันมีเกณฑ์ว่าเป็นเพื่อนที่ดี เป็นคนที่เราสามารถช่วยเหลือเวลาที่เรา มีปัญหาเรื่องการงานได้คือเขาสามารถให้คำแนะนำเราได้ แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์เนี่ยมันเหมือนกับว่าคู่นี้คุยกันไม่รู้เรื่องแต่เดี๋ยวไปดูซิว่ามีพลังงานอะไร ต่างคนต่างมุมมองเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูหน่อยนะคะว่าแล้วความเป็นไปได้ในอนาคตอันไกลล่ะโอ้โหไพ่ห้าถ้วยมาแล้วโอเค ถ้าเปิดเผยพลังงานมาแบบนี้นะคะ แฟนเก่าของคุณนะคะราศีอะไรนักษัตรอะไรจำได้หรือเปล่าถ้าจำได้นะเดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่พลังงานว่าโชคชะตาบอกว่าอยู่เกณฑ์อะไรนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตเปิดเพิ่มอีกนิดนึงขอให้เกิดความชัดเจนในในโชคชะตาสามเขาเรียกว่าสามใบบนก่อนนะ ทุกคนบอกว่าอาจารย์เปิดออกมาแล้วอ่ะเอาแบบแนวแบบ Happy Ending นะไม่รู้ไม่ได้มีอะไรการันตีนะคะเพราะว่าอาจารย์อ่านไพ่ตามพลังงานนะคะเพราะฉะนั้นจะให้การันตีหวานแหววแบบโลกสวยอย่างเดียวอาจจะไม่ใช่สไตล์ของอาจารย์วาสนานะ อ่ะเรามาว่ากันนะคะ คำทำนายจากนี้เป็นต้นไปเป็นช่วงเวลาของไพ่เล่าเรื่องไพ่กำลังจะสื่อสารว่า สิ่งที่มันตรงกับคุณจนน่าขนลุกน่าตกใจถือว่าเป็นการพยากรณ์ที่ดวงเกณฑ์สมพงษ์อาจจะตรงบ้างตรงบางช่วงบางตอนหรืออาจจะไม่ได้ตรงเลยดังนั้นขอบคุณสำหรับการเข้ามารับฟังก็แล้วกันฟังอย่างเปิดกว้างไม่ไม่ชี้นำหรือไม่แนะนำให้นำการพยากรณ์นี้เป็นตัวชี้วัดดวงชะตานะคะแนะนำมาดูดวงส่วนตัว ไอ ดี ไลน์ อยู่หน้าปก YouTube กับคำอธิบายใต้แรนดอมนี้จะมาดูดวงหรือว่าจะมาเรียนนะคะไพ่ยิปซียินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่อาคารเวทมนต์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ ราศีที่เข้ามาเกี่ยวพันใน ในเกณฑ์ดวงชะตาครั้งนี้นะคะถ้าคุณกำลังลุ้นอยู่โปรดคุ้มครองรักให้เขากลับมาเขาและเธอคนนั้นจะมีเกณฑ์อยู่ในกลุ่มของ ชาวราศีมังกรราศีพฤษภราศีกันนะคะแล้วก็มีพลังงานราศีเมถุนราศีตุลแล้วก็ราศีกุมหกพลังงานราศีใช่แฟนเก่าของคุณไหมคุณกำลังอยากให้เขากลับมาหรือเปล่านะคะอ่ะ ไปเช็คพลังงานนักษัตรนะคะมีพลังงานของความเป็นปีขานปีเถาะปีมะเสงปีมะเมียนะคะแล้วก็ปีมะโรงกับมะแม่เข้ามาเกี่ยวพันในดวงนี้ด้วยดังนั้นตรงราศีก็ใช่ตรงนักษัตรก็ใช่ตรงแค่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้แต่ถ้าความ Amazing มันเกิดขึ้นบอกด้วยตรงทั้งราศีและนักษัตรพิมพ์คุยกันหน่อยว่าตรงทั้งราศีและนักษัตรนะคะขยับเข้ามาค่ะผู้ทำนายพยายามจะให้ทุกอย่างมันชัดเจนมากขึ้น จะมาขอเพิ่มในตัวเลขฐานดวงสักนิดนึงนะคะพลังงานฐานดวงของเขานะเมื่อพูดถึงเลขสามตัวต่อไปนี้นะคะคุณจะนึกถึงเขาอาจจะเป็นวันเดือนปีเกิดหรือเป็นวันที่เขาเจอเราวันที่เราเลิกกันอะไรได้หมดนะคะเป็นมีพลังงานของตัวเลขเก้าในดวงนะมีพลังงานของตัวเลขสองในดวงนะและมีพลังงานของตัวเลขหนึ่งในดวงนะคะเห็นเก้า สอง หนึ่งนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดวันที่หนึ่งเกิดวันที่ สอง เกิดวันที่เก้า เกิดวันที่สิบเอ็ด เกิดวันที่สิบสอง เกิดวันที่สิบเก้า เกิดวันที่ยี่สิบเอ็ด เกิดวันที่ยี่สิบสอง เกิดวันที่ยี่สิบเก้า นะคะ มีพลังงานเห็นเป็นตัวเลขเหล่านี้นะคะ เดือนนะคะ เอาเป็นวันก่อน มีความเกี่ยวพันกับวันอาทิตย์ มีความเกี่ยวพันกับวันจันทร์นะคะ เดือนมีความเกี่ยวพันกับเดือนมกรา มีความเกี่ยวพันกับเดือนกุมภา มีความเกี่ยวพันกับเดือนกันยา มีความเกี่ยวพันกับเดือน เขาเรียกว่าเดือน เดือนพฤศจิกากับเดือนธันวาค่ะ มีพลังงานนี้ด้วยนะคะ เก้าสองหนึ่ง เป็นตัวเลขลองนึกซิอาจจะเป็นจำนวนปีที่เราคบกันแล้วเราเลิกกันไปก็ได้ หรือวันเวลาที่เราเอ่อหายกันไปก็ได้ มีเลขเก้า มีเลขสอง เลขหนึ่ง เกี่ยวกับเขา เมื่อคุณเห็นคุณจะรู้ว่ามันเป็นตัวเลขที่เกี่ยวพันกับเขา หรือเกี่ยวพันระหว่างคุณกับเขา ทะเบียนรถเลขที่บ้านเลขที่ห้องคอนโดที่เราเคยอยู่ด้วยกันนะคะ หรือแม้กระทั่งเลขที่บ้าน สามตัวหลังบัตรประชาชน พาสปอร์ตได้หมดนะคะ เบอร์มือถือ ตัวเลขที่ติดกับชื่อไลน์ของเขานะคะ จะมีตัวเลข เก้าสองหนึ่ง ปรากฏอยู่หรือเปล่าอ่ะ ลองไปเช็คดูรวมถึงนะคะ เลข เก้าสองหนึ่ง อาจจะเป็นเลขคู่อายุที่เขามาเจอเรา หรือจะเป็นคู่พศเกิดของเขา สองตัวสุดท้าย พศเกิดแบบไทยแบบฝรั่งได้หมดนะคะ ลองดูค่ะ เมื่อมาถึงตอนนี้นะคะ ชาวธาตุไฟเรามาว่ากันที่พลังงาน ไพ่บอกแล้วโชคชะตามัน มันเขาเรียกว่าเขาหมุน เขาหมุนเขาโคจรให้คุณกับแฟนของคุณมาเจอกัน คุณหนีกันไม่ได้ รักรักเลิกเลิกยังไงก็มาเจอกัน แล้วก็อยู่ด้วยกันจนใช้ คู่สัมพันธ์กันจนเกลี้ยง ในฐานของดวงความรัก ใช้คู่กรรมสัมพันธ์จนหมดจดเรียบร้อยแล้ว การเลิกกันอาจจะเป็นลิขิต เป็นสิ่งที่โชคชะตาอยากจะบอกว่ามันก็สุดซึ่งกันและกันไปแล้วจริงๆ ต่อให้พลังงานนี้วกวนกลับมาเป็นพลังงานของความรักอีกครั้ง ก็ไม่ได้มีอะไรที่จะบอกว่าคู่ของคุณจะ จะความคิดเห็นตรงกัน จะไม่มีปากเสียง และก็จะไม่เลิกกัน เพราะว่าคู่นี้ตอนนี้ฐานดวงของคุณกลายเปลี่ยนแปรผันกลายเป็นดวงของ คู่ เขาเรียกว่าเป็นแนวคู่เพื่อน คู่มิตร หรือว่าคู่การทำงาน อันนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้ไปมากกว่า หรือเป็นคนที่คอยให้ความช่วยเหลือคุณ หรือคุณคอยให้ความช่วยเหลือ มันจะ แต่มันเป็นในด้านดีแล้วนะ แต่มันไม่เหลือของคำว่ารัก มันไม่ใช่คู่รัก มันไม่ใช่ผัวเมีย มันไม่ใช่แฟน มันคือเพื่อนร่วมงาน มิตรให้คำแนะนำด้านการงาน ธุรกิจการค้าอะไรเป็นแบบนั้น มันจะเป็นเรื่องแบบนั้นที่จะเกี่ยวพันคุณกับเขาเข้าด้วยกัน คุณกับเขาเนี่ยถามว่าตอนรักกันรักกันมากไหมรักกัน แต่คุณต่อให้คุณเป็นรักต่างวัยหรือเป็นรักวัยเดียวกัน คุณรู้สึกว่าการพูดคุยการโต้เถียงมันมันมันไม่มีขอบเขตของอายุค่ะ มันมันเหมือนกับว่า เราเป็นเพื่อนกันไปเลย มันเป็นอารมณ์นั้น ทีนี้เมื่อความสัมพันธ์มาถึงจุดที่มันแยกกันไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ได้แต่ ยอมรับในสิ่งที่เรียกว่า ความรู้สึกที่เขามีให้เราก็น่าจะเป็นแค่คนรู้จักหรือเป็นแค่มิตร หรือเป็นมิตรภาพ มันจะได้เป็นลักษณะแบบนั้นคอยช่วยเหลือได้ แต่ยังไม่ได้ขาดหายจากไปจากชีวิตนะคะ ไพ่ตำแหน่งตำแหน่งเนี้ยคุณอาจจะต้องใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากหน่อย แล้วสุดท้ายคุณจะผ่านไปได้ด้วยความแกร่ง สิ่งที่เหนี่ยวรั้งคุณทั้งคู่ให้อยู่ให้ให้ยังมีเกณฑ์คุยกันได้อาจจะเป็นเรื่องการงาน เป็นเรื่องธุรกิจการค้านะคะ หรือเป็นเรื่องของบุตรนะคะ ในกลุ่มที่เป็นพ่อแม่ก็จะเป็นเรื่องของบุตรที่เป็นตัว พลังงานของความสำคัญในการเชื่อมโยงที่ประสานรอยร้าว แต่ประสานรอยร้าวมัน ก็คือเรามีความรับผิดชอบร่วมกัน แต่ไม่ได้หมายถึงว่าคุณกับเขาจะกลับมาในตำแหน่งของความรักได้แล้ว เพราะต่างคนต่างจบในความสัมพันธ์ ต่างคนต่างเสียดายเวลาค่ะ แต่ต่างคนก็ต่างจบนะคะ จากนี้ไปก็คือเป็นแค่เพื่อนคนหนึ่งนะคะ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับฐานดวงของคุณทั้งคู่แล้วแหละ คำว่าเพื่อนของคุณน่ะเป็นคำว่าเพื่อนแนบสนิท เพื่อนใกล้ชิด หรือเพื่อนนานๆเจอกันที แต่ว่าคู่นี้ยังไม่ขาดหายจากกันนะคะ ยังมีเกณฑ์ที่จะต้องช่วยเหลือจุนเจือหรือว่าชดใช้ในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินยังคงมีเกณฑ์อยู่นะคะ จากนี้ไปคุณจะดีขึ้น เวลาจะทำให้คุณแกร่งขึ้นนะคะ แล้วรู้ว่าการใช้ชีวิตของคุณน่ะควรพึ่งพาลำแข้งตัวเอง ควรเป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วตัวของคุณจะรู้สึกอยากจะมีชีวิตในมุมโสดมากขึ้น ต่อให้คุณปรารถนาอยากให้เขากลับมา ต่อให้มีคนใหม่เข้ามา แต่คุณรู้สึกว่าการที่เราใช้ชีวิตคนเดียวน่ะ มัน มันเป็นอะไรที่ ที่เซฟตัวเอง คือคุณเริ่มกลายเป็นไม่อยากมีความรัก เพราะไม่อยากจบ ไม่อยากพัง มันเป็นอารมณ์นี้ แต่ดวงคุณยังไม่ได้สิ้นในเรื่องของดวงความรักนะคะ คนที่มาเจอแรนดอมนี้นะคะ จะด้วยโชคชะตาพามาหรือความบังเอิญ หรืออะไรก็ตามถ้าคุณมาเจอแรนดอมนี้ให้รู้ไว้ว่าดวงความรักของคุณเนี่ยยังไม่หมด ทีนี้ถ้าแม้ว่าแรนดอมนี้จะผ่านไปนานแค่ไหน ผ่านไปหลายปีก็ตามนะคะ ถ้าคุณมาเจอในครั้งแรกให้ลองฟังคำตอบของแรนดอม คำอธิบายในแรนดอมอาจจะเป็นเรื่องราวในเวลาปัจจุบันของคุณ เพราะโชคชะตาเลือกที่จะให้คุณเพิ่งเจอก็ได้นะคะ ดังนั้นแรนดอมของผู้ทำนายทุกคลิปในช่องอาจารย์วาสนา Amazing Tarot เป็นแรนดอมที่ไม่มีขอบเขตเวลานะคะ ดังนั้นเจอเมื่อไหร่ก็คือลองลองประมวลดูอาจจะเป็นคำตอบในช่วงเวลานั้น ดวงของคุณนะคะยังคงที่จะมีเกณฑ์ความรักก้าวเข้ามาในชีวิตเรื่อยๆนะคะ แต่ตัวคุณน่ะจะยังไม่ค่อยสมหวังหรือสำเร็จในด้านของความรักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องนานขนาดนั้น เพราะว่าช่วงเวลาของการเป็นโสดของคุณนะคะ หรือช่วงเวลาของการพูดคุยกับใครสักคนหนึ่งมันจะยิงยาวนะคะ คุณอยากจะเลือกที่เป็นโสดประมาณ ห้า เดือนไปถึง เจ็ด เดือนน่ะ มันจะอยู่ในพลังงานของการอยากจัดการชีวิต อยากอยากอยากหยุด อยากสต็อปเวลา อยากไม่อยากวุ่นวายกับความรัก แต่สุดท้ายอย่างที่บอกค่ะ พลังงานของคุณยังมีเกณฑ์พบเจอความรัก โลกใบนี้ยังคงต้องนำพาความรักมาให้คุณ และครั้งต่อไปจะอยู่ในเกณฑ์ของความรักที่ดี เป็นเกณฑ์ความรักที่เปิดกว้างนะคะ ดังนั้นคุณอย่าไปตั้งขอบเขตว่าจะต้องรอสวย เพอร์เฟกต์อย่างงู้นอย่างนี้ เอาแค่ว่าไม่ติดการพนัน เป็นคนที่รักเรานะคะ รักครอบครัวเรา เพราะเราพร้อมจะรักครอบครัวของเขาด้วย เขาจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ไม่เป็นไร คืออย่าไปตั้งขอบเขตเรื่องของสเปค แต่ให้ตั้งขอบเขตว่าเขาเป็นคนที่รักเรามากแค่ไหน เสมอต้นเสมอปลายแค่ไหน และเขาไม่มีหนี้สิน ไม่ติดการพนัน ไม่ทำอะไรให้เราจะต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัว เจ็บกายเจ็บใจ ให้คุณลองลองตัดสินใจแบบนี้ เพราะดวงของคุณจะเป็น The World ค่ะโลกจะเหวี่ยงใครสักคนมาให้เป็นคนรักที่อบอุ่นให้กับคุณ แต่คุณจะต้องไม่ปิดกั้น หรือว่าไม่ตั้งสมมติฐานจนเหมือนสูงปี๊ดไปนะคะ รับรองคุณจะได้เจอคนที่รักคุณมากๆคนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในตำแหน่งของไพ่แม่มดปิดดวงอีกสักหนึ่งรอบนะ ว่าจากนี้ไปพลังงานคนที่จะเข้ามาใหม่ เออ เราจะไม่วกวนแล้วนะคะ เพราะว่าพลังงานตอนนี้บ่งบอกว่าดวงของคุณนั้นน่าจะไม่ใช่เกณฑ์รักเก่าแล้ว รักเก่าน่าจะสิ้นสุดจริงๆ ต่อให้ต่อให้คุณอ้อนวอน โปรดคุ้มครองรักให้เขากลับมา ชะตาแห่งรักของคุณมันก็อาจจะหมดเวลาของกันและกันก็เป็นได้นะ เรามาดูคนใหม่กันดีกว่าว่าคนใหม่จะเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่แม่มดบอกด้วย ความรักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นความรักที่โอ้ เขาเรียกว่าคุณหัวบันไดไม่แห้ง จะมีคนเข้ามาสนใจเป็นพลังงานที่ดีในด้านความรักความสัมพันธ์ของคุณ จากนี้ในอนาคต ทุกคนเห็นกองไพ่กองนี้ไหมคะ เดี๋ยวผู้ทำนายจะขอดูนิดเช็คนิดนึงนะ เดี๋ยวนะ จะดูไพ่ โอเค ผู้ทำนายขอเช็ค แล้วเพื่อสับให้เห็นเห็นนะคะ จากนี้ไปโชคชะตาจะชี้นำทาง โชคชะตาจะบอกความรักครั้งใหม่ของคุณ ถ้าคนมองกล้องอยู่จะรู้ว่าผู้ทำนายสับให้เห็น และเราจะไม่สับอีกแล้ว เราจะหยิบต่อเนื่องกันหกใบเลย ถ้าโชคชะตาไพ่ออกมาดี ดีใจด้วยนะ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันกับพลังงาน ซึ่งผู้ทำนายก็ไม่รู้ว่าโชคชะตาจะซ้อนไพ่อะไรให้คุณ กับความรักครั้งใหม่ที่คุณจะได้เจอ ลุ้นไปด้วยกันนะคะ อ่ะ จะวางไว้ตรงนี้แล้วนะ เราจะเริ่มเปิด เอาตรงไหนดี ไหนๆก็ไหนๆเนาะเก็บความสัมพันธ์เก่าก่อนละกันนะคะไม่น่าจะจูนไม่น่าจะกลับมานะความสัมพันธ์เก่าน่าจะหมดสิ้นวิบากกรรมกันไปวิบากกรรมความรักเริ่มต้นใหม่กันดีกว่านะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเราจะไม่สับเราจะวางไว้ตรงนี้นะคะไพ่ใบแรกในตำแหน่งของโชคชะตาอยากจะบอกว่าความรักครั้งใหม่ของคุณเป็นความรักที่ดีนะคะเป็นพลังงานที่สดใสเป็นคุณจะเป็นผู้เลือกคุณจะเป็นผู้มองว่าใครจะเหมาะและใครสม่ำเสมอที่สุดนะคะโชคชะตา ความรักของคุณในอนาคตใบที่สองค่ะ อู้ คุณโชคชะตาอยากจะบอกว่าถ้าคิดจะตัดใจ ถ้าคิดจะเปิดพลังงานรับคนรักใหม่ให้คุณปิดลิ้นชักอดีตเก่าของคุณซะ อย่าไปดึงลิ้นชักแห่งความทรงจำอย่ากลับมาคิดถึงอย่ามาพร่ำเพ้อถ้ามันสุดมันจบคือจบเพราะฉะนั้นเท่ากับคุณพยายามเรียกร้องรักเก่าคุณปิดกั้นรักใหม่มันจะส่งผลให้คุณดวงไม่เปิดนะดังนั้นขอให้คุณ โชคชะตาอยากจะบอกว่าดวงของคุณมีเสน่ห์ คุณจะมีเกณฑ์มีความรักเข้ามาในไม่ช้าแล้วคุณเป็นผู้เลือกแต่มันติดล็อกของคุณติดล็อกใจของคุณตรงที่ว่าคุณตัดใจจากรักเก่าไม่ได้คุณยังมีแอบคิดแอบคาดหวังแอบผูกสัมพันธ์แอบส่องแอบมองคุณยังคือเขายังวนเวียนในชีวิตคุณอยู่ไงคุณก็เลยแอบมีความคาดหวังพอมีความคาดหวังคุณจะปิดใจกับรักใหม่อันนี้โชคชะตาเตือนนะคะโชคชะตาใบที่สามค่ะกับรักครั้งใหม่ของคุณ คุณจะได้พบเจอความรักจากการเดินทางการท่องเที่ยวหรือว่า จากสถานที่ที่คุณไม่คุ้นเคยแล้วคุณได้ไปเที่ยวหรือไปประชุมไปสัมมนาคือคุณจะไปทำอะไรกับกิจกรรมในสถานที่ใหม่ๆที่แตกต่างออกไปจากจุดที่เรียกว่า safe zone สถานที่ท่องเที่ยว safe zone ไปกี่ครั้งก็โรงแรมนี้ไปกี่ครั้งก็ตรงตรงนี้ไปกี่ครั้งก็ต้องกินข้าวร้านนี้ คุณจะไม่เจอแต่คุณจะเจอในสถานที่ใหม่ๆที่คุณไม่คุ้นเคย อยู่ดีๆคุณลุกขึ้นมาเป็น backpack ไปเที่ยวต่างประเทศคนเดียวโดยที่คุณไม่เคยเลยทำเลยในชีวิตอันนี้คุณเจอแน่ ฉันจะไปเที่ยวทะเลครั้งแรกขับรถคนเดียวครั้งแรกคุณมีเกณฑ์เจอเพราะฉะนั้นคุณจะเจอในสถานที่ที่คุณไม่คุ้นเคยค่ะและเป็นแหล่งของความสุขนะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็ได้นะคะเป็นแหล่งแห่งการเปิดใจครั้งใหม่เลยบางคนบอกว่าไปถือศีลได้ไหมได้ขอให้เป็นประสบการณ์ใหม่จะส่งผลให้คุณได้พบเจอรักใหม่ค่ะ บางคนไปถือศีลก็คุยเรื่องธรรมะคุยกันถูกคอพอออกจากจากการถือศีลสามวันห้าวันเจ็ดวันก็มีโอกาสได้พูดคุยเรื่อยๆแลกเปลี่ยนก็มีเป็นความรักได้นะคะเป็นความรักที่แบบว่าอยู่ในรูปแบบของการชอบอะไรเหมือนกันอ่ะโชคชะตาใบที่สี่นะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีความคาดหวังในความรักนะคะ แล้วชอบปลีกตัว บาง บางมุมอารมณ์ก็เหมือนเป็น introvert อะ มีโลกส่วนตัวสูง ถ้าอยากจะมีรักอยากเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงมากนักนะคะ เปิดใจเปิดกว้างนะ ใบที่ห้าค่ะ ความรักของคุณน่ะ คุณมีแน่ คุณได้ชื่นมื่นแน่บอกแล้ว ไม่เคยไปเที่ยวไหนกับเพื่อนก็ไป เออ ไม่ หรือแล้วคุณก็สามารถที่จะบอกให้เพื่อนของคุณน่ะ เป็นคนที่ เป็นพ่อสื่อแม่สื่อให้ได้ด้วย พลังงานของคุณนะคะ จากนี้ไปคุณจะมีความสุขในมุมของคุณเอง จนกลายเป็นว่ารักชีวิตโสด กลายเป็น introvert ไปเลยก็ได้ และบางครั้งคุณก็จะมีชีวิตที่อยู่กับเพื่อนมากที่สุด แล้วก็อยู่กับตัวเองมากที่สุด ดังนั้นสองเรื่องนี้จะนำพาให้คุณพบเจอความรักก็ต่อเมื่อคุณได้ไปสถานที่ใหม่ๆ ทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆ หรือบอกเพื่อนให้เป็นแม่สื่อได้ คุณโอ้โห คิงเหรียญ ใบสุดท้ายใบที่หกพอดีไหม สาม สี่ ห้า โอ้โห โชคชะตาใบสุดท้ายขึ้นมาแล้ว คุณจะได้พบเจอความรักความสัมพันธ์นะคะ จากคนที่มีฐานทรัพย์ที่ยอดเยี่ยม เป็นราชา เขาเรียกว่าเป็นราชาทรัพย์เลย มีฐานทรัพย์ เป็นคนที่มีธุรกิจการค้า หัวการค้า เป็นคนที่สายเปย์ เป็นพ่อบุญทุ่ม เป็นแม่บุญทุ่มว่านั่นเถอะนะคะ มีก็อาจจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือทำงานในตำแหน่งใหญ่โตที่มีฐานการเงินที่ดีนะคะ เป็นคนที่ทำอาชีพมากกว่าหนึ่งอาชีพอยู่แล้ว เพราะเป็นคนที่ชอบให้เงินไหลเข้าหาตัวตลอดเวลา เป็นคนที่นิยมการกินดี การกินดีอยู่ดี แพงไม่ว่าแต่แต่ต้องของอร่อย ถ้าไม่อร่อยถือว่ามื้อนั้นขาดทุน อ่ะ จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ เป็นคนที่ใจดีสนุกสนาน บางทีก็อาจจะเป็นเจ้าของพื้นที่ดิน เอ่อ หรือว่าเป็นคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกงานแปรรูปสินค้าก็ได้ มีโรงงานเล็กๆกลางใหญ่แล้วแต่ หรือเจ้าหรือจะเป็นเจ้าของกิจการธุรกิจ เอส เอ็ม อี ก็เป็นไปได้นะคะ รูปร่างท้วมนะคะ เอ่อ แม่ท้วมไปจนถึงเจ้าเนื้อ อ่า เป็นคนแบบนี้นะคะ ถือว่าน่ารักค่ะ ถือว่าน่ารัก ถือว่าเป็นพลังงานที่ดี คุณตกในตำแหน่งของราชาทรัพย์เนี่ยถือว่าจะได้คู่ที่ดีนะ คู่เรื่องของการเงินที่ดีนะคะ อ่ะ ไปต่อนะคะ และ คุณจะ อืม คุณ คุณจะอยู่กับโหมด โหมดความเป็นโสดคุณอะหลายเดือนอยู่นะ กว่าคุณจะได้เจอราชาทรัพย์เนี่ย ดังนั้นคุณก็มีเกณฑ์เจออยู่แล้วนะคะ อ่ะ อืม จะสับดีไหม ไม่สับดีกว่านะคะ เราไปลุ้นต่อนะคะว่าโชคชะตา <coughs> ระคายคอ <coughs> เราไปลุ้นต่อนะคะ <laughs> เสียงเลยเปลี่ยนใช่ไหม เราไปลุ้นต่อค่ะว่าพลังงานของความรักของคุณจะเป็นยังไง ขอสามใบใบสุดท้ายปิดจ็อบค่ะ ว้าว ราชินีแห่งถ้วย ราชินีแห่งความรัก คุณได้จะได้เจอความรักที่ดี ที่คุณรู้สึกว่าเมื่อโชคชะตานำพาให้เราสิ้นสุดกับใครสักคนหนึ่ง เขากำลังจะบอกว่าอะไรเกิดขึ้นกับเราสิ่งนั้นย่อมเป็นเหตุและผลและอาจจะดีที่สุดเพื่ออนาคตของเราที่สุด คุณจะได้พบเจอความรักที่ดี คุณจะเป็นตำแหน่งของราชินีแห่งความรักนะคะ คุณจะมีความสุขกับการใช้ชีวิต คุณจะมีความสุขกับชีวิตโสด เมื่อพร้อมที่จะมีคู่เขาจะมีความสุขกับชีวิตคู่นะคะ โชคชะตาใบต่อมานะคะ เราไม่ได้สับกองไพ่นะ โอ้โห พลังงานของความสุข พลังงานของความรัก คุณจะรู้วิธีการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในโหมดคนโสดหรือโหมดคนมีคู่ คุณจะดูแลทุกสิ่งทุกอย่างออกมาเป็นอย่างดี คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ จากนี้ไปคุณจะเป็นคนที่รักตัวเอง แล้วก็ปรุงแต่งตัวเองให้สวยให้หล่อตามสไตล์ของคุณ โดยที่ไม่สนว่าใครจะต้องแต่งยังไง คุณเป็นตัวของตัวเองมากๆ คุณรู้ว่าอะไรเหมาะกับคุณ จากนี้ไปคุณจะมีความสุขกับการใช้ชีวิต มีความสุขกับการแต่งตัว มีความสุขกับการปรุงแต่งตัวเอง ในด้านความสวยความงาม และกินดีอยู่ดี ในเรื่องของสุข เขาเรียกว่าสุขภาพด้วย อ่ะ ใบต่อมาค่ะ เราไม่สับไพ่นะคะ โอ้โห แปดเหรียญค่ะ จากนี้ไปชีวิตของคุณจะถือว่าเป็นกราฟเลยนะ ถ้าเป็นกราฟก็คือพุ่ง พุ่งไปตำแหน่งที่สูงนะคะ พุ่งไปตำแหน่งที่ดี ดวงของคุณจะจากนี้ไปจะมีแต่ดี ดี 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 เกรด เอ เลย เพราะว่าสมมติว่าถ้ากราฟชีวิตอยู่ในตำแหน่ง สิบสอง ดวงของคุณก็จะขึ้นไปอยู่ตำแหน่ง แปด แล้วนะ ก็อยู่ใน เอ่อ แปด เก้า โอ้ ก็อยู่ในตำแหน่งสวยนะ เก้า โอ้ อยู่ในตำแหน่งสวยงาม เลขแปดเป็นเลขเรียกทรัพย์ เรียกทรัพย์สินด้วย ก็ถือว่าสูงสุดใน อ่า ในกลุ่มของมนุษย์กภูมิละ ก็ถือว่าดี ดี ถือว่า บุญกรรม บุญกุศล เหตุและผล เรื่องราวจากนี้คุณจะอยู่ในตำแหน่งที่สวยงามมากๆค่ะ จริงๆแล้วใครอยากดูกราฟชีวิตจะมีการบอกเป็นปีๆอายุว่าเขาสามารถมาดูได้นะคะ ทีนี้ถ้าถามว่ากราฟคุณสวยไหม กราฟคุณสวย จากนี้ไปชีวิตคุณจะดีขึ้น เพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้อง ต้องขอโทษด้วยค่ะ เมื่อกี้จากแอมอยู่เรื่อยเลยนะคะ ส่วนหนึ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังก็คือตำแหน่งนี้นะ จากโชคชะตาบอกก็คือ อดีต คืออดีต ปัจจุบัน อยู่กับคุณ อนาคตอยู่กับคุณ และอนาคตจะเป็นอย่างที่คุณต้องการด้วย ถ้าคุณเลือกที่จะปิดอดีตค่ะ ก็ปรารถนาให้คุณพบเจอความรักที่ดีในการอันนั้นเขาเรียกว่าในการอนาคตอันหน้านะคะ เป็นกำลังใจให้วันนี้ค่อนข้างพูดผิดพูดถูกนิดนึง เพราะว่าเป็นรู้สึกว่าระคายคอนะ ก็จะหายให้ไวๆ เพราะว่าคลิปเนี่ยบางทีทำช้ามากๆ ลูกดวงบอกอาจารย์ทำคลิปหน่อยนะคะ ก็จะทยอยทำ ตอนนี้ผู้ทำนายมีคลิปเกี่ยวกับเรื่องราวของเรื่องเล่าความเชื่อโบราณนะ ลองไปหาฟังนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ทำไมโบราณห้ามเคาะจานอ่าเท่ากับสัญญาหรือคลื่นเรียกผีหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังกัน ฟังเพลินๆสไตล์พอดแคสต์นะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะใจแลกใจแชร์คลิปนี้เป็นวิทยาทานเป็นค่าครูนะคะ ฝากไว้ให้คิดค่ะ อดีตจบแล้วจบเลยค่ะ ไม่ต้องว้าวอนไม่ต้องร้องขอ ถ้าอนาคตเรารู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตจะเป็นสิ่งที่ดีหนังสือเล่มใหม่เมื่อเปิดอ่านใหม่ก็มีอะไรให้น่าตื่นเต้นเสมอถ้ากลับไปอ่านหนังสือเล่มเก่าคุณอาจจะรู้สึกว่าตอนจบอาจจะมีความคล้ายคลึงนะคะ วันนี้ลาไปก่อนใจแลกใจแชร์เป็นค่าครูปรารถนาให้ผู้แชร์ทุกคนมีความสุขค่ะ ความสุขจากการเป็นผู้ให้คุณจะได้รับกลับมารอบทิศรอบทางเหมือนอาจารย์แน่นอน วันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีจ้า